ก็สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลานะครับ วันนี้ครับหนูแดงChannel นะครับ ก็จะพามาตกปลาที่หมายคลอง 13 นะครับ หมายนี้เป็นหมายต้นไทรนะครับเพื่อนๆวันนี้เมื่อคืนฝนตกนะฮะ น้ำเปลี่ยนมากเลยน้ำขึ้นมาเยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยมาลองเอ้า กำลังลงเบ็ด <laughs> กำลังลงเบ็ดครับนะก็เลยมาเปิดคลิปนะครับ เมื่อกี้กระดิ่งดังแล้วฮะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะฮะตัวนี้เป็นเหยื่อสด คือน้ำมันฝนมันตกครับน้ำมันขึ้นก็เลยจะลองเหยื่อไส้เดือนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมฮะก็คือตัวล่างเราจะเกี่ยวไส้เดือนนะฮะตัวบนเราจะเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงวันนี้ หมายค่อนข้างสวยนะฮะสะอาดนะฮะหมายนี้ก็ เพื่อนๆนะที่มาตกตรงนี้ก็รักษาความสะอาดได้สุดยอดมากนะฮะก็ขอบคุณนะครับได้หมายที่สวยตกปลากันนะครับ รอติดตามนะครับนะเพิ่งจะลงเบ็ดครับตอนนี้ก็7 โมงนะครับนะ ลงไม้แรกครับเราจะมีเวลาอยู่ประมาณถึงเที่ยงนะฮะวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมข้าวเตรียมอะไรมาเลยนะฮะจะรอดูว่าน้ำเปลี่ยนเนี่ย ฝนตกเนี่ยปลาจะกินไหมนะฮะนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหมายนะครับ ตัวนี้เป็นหมายต้นไทรนะครับนะนี่ฮะ นี่คือต้นไทรนะครับหมายต้นไทรที่ ถ้ามุ่งหน้าขึ้นไปทางนี้ก็จะไปหนองเสือนะครับด้านหลังผมนี่ก็จะมาจากธัญญะนะครับนะนี่คือต้นไทรนะฮะนะที่มาคลอง13ก็น่าจะจำกันได้นะครับหมายนี้นะครับ นี่ฮะ พาหนะเรานะฮะแดงน้อยคู่ใจนะครับ ตรงนี้นะฮะเขาจะทำเป็นประตูน้ำแล้วนะฮะตรงนี้ นะเห็นไหมฮะ มีโขดหินนะครับ ผมลงเบ็ดตัวนั้นไว้1 คันนะครับ นี่ครับนะ ตัวนี้คือบริเวณที่เราลงเบ็ดนะครับ หมายค่อนข้างสวยนะฮะนั่งสบายนะฮะร่มรื่นนะฮะ ดูต้นไทรนะครับนะ ต้นไทรร่มรื่นนะครับนะน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยครับ นี่ฮะ ฝนตกเมื่อคืนนะครับนี่ฮะน้ำ นี่ครับความร่มรื่นของต้นไทรนะครับวันนี้น่าจะไม่มีแดดนะครับ ก็ผ่านไปสักพักแล้วนะครับนะ ก็ยังไม่มีตัวนะฮะ ตอนนี้นะครับเพิ่งลงเบ็ดไปชุดที่2นะฮะ ยังไม่มีตัวเลยนะฮะแต่เห็นมันขึ้นเยอะนะฮะพวกปลาเห็นหางปุ๊บปุ๊บเยอะอยู่นะฮะ ก็ต้องรอดูนะฮะก่อนนะครับว่าเกี่ยวไส้เดือนน่ะจะมีตัวไหมวันนี้เราจะหาปลาที่มันแปลกๆนะฮะ ดูซิว่าสายขาวจะมาไหมแล้วก็ปลาที่เราจะตามหาพวกปลากดปลากระทิงพวกนี้นะฮะผมเคยได้นะฮะแถวๆเนี้ยคลอง13เนี่ย เกี่ยวไส้เดือนลงไปเนี่ยปลากระทิงมีฮะ ปีก่อนนี้ได้หลายตัวนะฮะ มาดูว่าคราวนี้น้ำใหม่มาเนี่ยมันจะมีตัวไหมนะครับ สังขวาสครับนะ ไส้เดือนเต็มปากเลย ไม่มีตัว อันนี้จะเป็นวิธีเกี่ยวเบ็ดนะครับอันนี้ตัวสุดท้ายนะฮะเราจะเกี่ยวเป็นไส้เดือนนะครับ นี่ฮะปั้นตะกร้อแบบนี้นะครับนี่คือ ตัวสุดท้ายครับ ก็ อัปเดตผลประกอบการอีกทีครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 นแล้วนะครับ โอ้โห เงียบมาเกือบ2 ชั่วโมงครับไม่มีตัวเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ มืดมาเลยครับ เราจะต้อง ทำการเก็บเบ็ดแล้วนะครับนะ ผลประกอบการได้ปลามา3 ตัวครับ มี ตะเพียน1ตัวแล้วก็ขยง1ตัวนะครับแล้วก็สังขวัต1ตัว เราจะต้องปล่อยนะฮะเดี๋ยวผมปล่อยตัวมันนะฮะ ก็ ต้องเก็บเบ็ดแล้วครับนะฝนมาแล้วฮะวันนี้ ปลาไม่กินเลยนะฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำอย่างที่ว่านั่นแหละครับน้ำมันเปลี่ยนนะฝนมันตกเมื่อคืนนะครับ ปลามันก็เลย สนุกสนานกับน้ำใหม่นะฮะมันก็เลยยังไม่กินนะฮะปกติแล้วคลอง13เนี่ยตะเพียนกับกำมังนี่เป็นปลารับแขกเลยนะฮะ กับ ลำหมักลูกยอเราเนี่ยโอ้โหกินดีมากนะครับ จากคลิปผ่านๆมานะฮะ แต่วันนี้รู้สึกเงียบมากเลยครับนะ ผมต้องเก็บเบ็ดแล้วฮะ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันมืดมาอย่างไงนะครับนะนี่ ผมกลัวจะไม่รอดครับนี่ฮะนะดูด้านหลังผมนะครับ นะครับมืดมาเลยครับ มืดมากเลยนะฮะ คิดว่าอีกไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับ ตกแน่ครับ วันนี้ต้อง ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับนะเพราะว่าต้องรีบกลับครับ ต้องขอขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับนะขอบคุณมากครับบ๊ายบาย โอ้ สวัสดีครับนะ ตอนแรกว่าจะเก็บเบ็ดนะครับ ตอนที่เราจะเก็บเบ็ดนะครับโอ้โห มีปลากาตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับนะติดผมไม่ได้ถ่ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะฮะมันมีรูปครับโอ้ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยแล้วก็มี นวลจันทร์อีกตัวหนึ่งฮะตามมาติดๆเลยนะครับนะโอ้โห ก็เลย ขออยู่ต่ออีกหน่อยครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะเก็บเบ็ดพอดีสักพักหนึ่งนะฮะมันจะมีแสงแดดโผล่ขึ้นมาหน่อยนะฟ้ามันเปิด ปุ๊บปลาเริ่มกินเลยฮะ ผมได้มา2แต้มฮะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูครับผมนะ ขอสู้อีกหน่อยครับ ถึงบ้านแล้วครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูผลประกอบการกันครับนะนี่นะฮะ สองตัวใหญ่ๆเลย อันนี้คือปลาตะเพียนไซส์ทั่วๆไปนะครับ ตัวเทียบไซส์ครับนะฮะ เมื่อเช้าได้มาแค่นี้ครับกำลังจะเก็บเบ็ดครับ พอดีสองตัวนี้ตามมาติดๆเลยนะครับ นี่ครับ เต็มซิงค์เลยฮะนะฮะ